เอาซ้าง
ปั๊มแม่นตา
ไป
เพื่อนมึงอย่าเพิ่งตีเว้ยมึงอย่าอีโก้มึงช่วยเพื่อนเว้ยมึงช่วยเพื่อนมึงช่วยเพื่อนมึงช่วยเพื่อนเว้ย
เบโบบา เฮ้ยโทษเพื่อน แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเคครับมาเดี๋ยว เฮ้ยเอ้า
วิ่ง4 คูณ 100
โอ้ยให้ลุกมั้งเฮ้ยยิงกดยังไม่ได้ลุกเลยยิงซ้ำแล้วเนี่ย
เอาอะไรอ่ะ อะไรอ่ะไม้เหวี่ยงเฉยอ่ะดูดิ
ฟรีจัดเลย
พี่มีของก็บอก
ฟรีจัดเลยอลิส
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
โอ้
ฟรีไปอลิส
ยแล้ว ดูปืนอยู่ข้างบนนะดูดิพี่
อลิสฟรีไปอลิสอลิสฟรีไปอลิส
ว่าอะเบื่อ
ชุบอลิสดีกว่าแล้วข้างล่างเหงาว่าอลิส
ต้องพูดอ่ะ
โอเคเพื่อน จัดไป
ยังไม่ชุบ
โอ้โห
เอาผมอ่ะผมแตกเลย
ให้ ได้
เสียไฟเลยสีขาวกลื่นหมด
ก็อย่าฉันเห็นใจ
ฮัลโหลสีขาวมีใครโสดป่ะสีขาว ช่วยเลยเพื่อนชุบเลยสวยเพื่อนมึงจุ่ม
สีขาว
มึงฟังกูมึงจุ่มมึง
เอ้ยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย ช่วยไง